สวัสดีครับพบกับผมช่องคอบอลนะครับที่จะมาคอบอลประจำวันพฤหัสที่ 5 มิถุนายนนะครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา 6 คู่นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าคู่ VIP ที่ผมให้ไปนะครับของเมื่อวานก็จะเป็นคู่ของเยอรมันพบกับโปรตุเกสนั่นเองครับคู่นี้ผมให้ไปทางสุกนะครับก็จบที่0ตามคาดครับคู่นี้ก็ทำงานกันไปครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคู่แรกครับบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราสเปนพบกับฝรั่งเศสครับคู่ที่2ออสเตรเลียพบกับญี่ปุ่นคู่ที่3อินโดนีเซียพบจีนคู่ที่4อิรักพบเกาหลีใต้คู่ที่5ปารากวัยพบอุรุกวัยคู่ที่6ครับเอกวาดอร์พบกับบราซิลนั่นเองครับและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างสเปนกับฝรั่งเศสครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเตะกันเวลาตี 2ราคาแรกเป็นสเปนต่อ 0.25 ครับ head to head 5นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับก็เป็นสเปนชนะไป 3 ครั้งฝรั่งเศสชนะไป 2 ครั้งครับครั้งล่าสุดสเปนก็ไปเอาชนะฝรั่งเศสได้ครับ2-1 มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของสเปนกันบ้างครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดเสมอกับฮอลแลนด์ 2-2 ครับส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็นนัดที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ชนะเดนมาร์กและก็ชนะเซอร์เบียนั่นเองครับส่วนฝรั่งเศสครับชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดชนะโครเอเชียครับ 2-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะไปชนะโครเอเชียชนะอิตาลีและก็ชนะเบลเยียมนั่นเองครับมาดูตัวหลักกันบ้างครับที่คาดจะลงของสเปนครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยมีอูไนซิมอน เปโดปอโร เปาคูบาซี่ โรบินเรนอกมอง มาร์คูคูเรยา กาบี้ มาตินซูบิเมนดี้ เปรดี้ ราบินยามาล อัลบาโร โมราตา และก็นิโกวิลเลียมครับส่วนฝรั่งเศสครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันครับโดยมีไมค์เมยอง มาโลกุสโต อิบราฮิมาโกนาเต้ แคมองลองเล่ ลูกาดีน ออริอองชัวเมนนี่ มาโนโคเน่ อาเดียมไรบิโอ ไมเคิลโอลิเซ่ คีเลียน เอ็มบัปเป้ และก็รองดาวโคโลมูอานี่ครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้การเจอกันของคู่นี้ครับก็เป็นทางฝั่งสเปนครับที่เอาชนะไปได้ก่อนครับ2-1ครับกับสภาพความพร้อมครับก่อนเกมต่างฝ่ายต่างขนดาวดังติดทัพกันมาพร้อมหน้าพร้อมตาครับแต่ในแง่ของการจัดทัพต้องยอมรับฝรั่งเศสครับอาจจะจัดชุดที่ดีที่สุดออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นเกมครับไม่ได้เนื่องจากแข้งหลายรายเพิ่งจะผ่านเกมใหญ่มานะครับในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกมองในแง่ของคุณภาพทางด้านสเปนครับดูถือแต้มต่อในแง่ของชื่อชั้นแดนกลางครับต่อให้เกมนี้จะเป็นเกมที่ทันกันครับเมื่อมองจากสภาพความพร้อมครับยังเชื่อมือสเปนครับมีลุ้นปลดล็อกได้มากกว่าในเกมนี้เพราะฉะนั้นครับคู่นี้มันสเปนชนะด้วยสกอร์1-0ครับให้อยู่ต่อสเปนที่ 0.25 ครับ คู่ที่2นะครับมาในศึกคัดบอลโลกปี 2026 กันบ้างครับโซนเอเชียกลุ่ม C เป็นการพบกันระหว่างออสเตรเลียกับญี่ปุ่นครับเตะกันเวลา 6:10 น.ครับราคาเปิดมาทั้งคู่เสมอกัน Head to Head 5 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับก็จะเป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นครับชนะไป 3 ครั้งออสเตรเลียชนะ 1 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งครับโดยครั้งล่าสุดก็เป็นญี่ปุ่นเสมอกับออสเตรเลียไป1-1นั่นเองครับฟอร์ม5หลังสุดของออสเตรเลียครับชนะ 2 เสมอ 3 ครับนัดล่าสุดชนะจีนมาครับ2-0ครับส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็น 2 นัดที่ชนะครับรวมไปถึงนัดที่เสมอกับญี่ปุ่นได้ส่วนทางฝั่งของญี่ปุ่นครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับซาอุครับ 0-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะมีอยู่นัดเดียวเท่านั้นก็คือนัดที่ชนะอินโดนีเซียครับมาดูสภาพทีมล่าสุดของออสเตรเลียกันบ้างนะครับของกุนซือโทนี่โปโปวิชนะครับพาทีมบุกเอาชนะจีนได้ 2-0 ครับในเกมคัดบอลโลกปี 2026 ครับเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกครับจะไม่มีชื่อของมาซิโม รูอองโกนะครับกองกลางตัวรับต้นสังกัดก็อิปสวิชครับซึ่งเลี่ยงอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆก็อยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นมิสดูครับอดัมแท็กการ์ดไวรี่แม็กกี้คอนเนอร์แม็กคันเฟ่และก็คาเมรอนเบอร์เกสครับรวมไปถึงแมทธิวไรอันครับฟิตพร้อมสมบูรณ์ลงบูแน่นอนครับส่วนญี่ปุ่นนะครับของกุนซือฮาจิเมะโมริยาสุนะครับเปิดหลังเจ้าจืดซาอุไป 0-0 ครับในแมตช์คัดบอลโลกปี 2026 ครับช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเหมือนกันสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับจะไร้เงาไอเซอุเอดะนะครับฮิเดมาสะโมริตะและก็โชโงะทานิชุงิครับเป็น3แข้งฟอร์มแรงที่กอดคอเดียงกันยกแข่งครับอย่างไรก็ดีครับตัวหลักของพวกเขาก็มีชูโตะมาชิโนะครับวาตารุเอนโดทาเคฟุสะคุโบะไดจิคามาดะเคอิโตะนากามุระครับฟิตเต็มสูบพร้อมลงเตะทั้งหมดครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้งานนี้ทีมเยือนอย่างญี่ปุ่นครับน่าจะเครื่องร้อนกว่าครับในด้านความฟิตเพราะนักเตะที่ค้าแข้งในลีกยุโรปหลายรายครับเพิ่งจะเสร็จศึกปิดงานกันมาหมาดๆครับฉะนั้นไร้สนิมเกาะแน่นอนอีกทั้งศักยภาพของขุมกำลังครับบอกได้เลยว่าดุดันน่ากลัวจัดๆครับอีกทั้งสถานการณ์ในตารางกับ2เกมที่เหลือครับแม้จะค่อนข้างลอยลำแล้วครับจากการที่ทีมอื่นเตะตัดขากันเองแต่ระดับนักรบซามูไรครับไม่มีคำว่าอ่อนข้อขณะเดียวกันครับเจ้าถิ่นออสเตรเลียนะครับอาจจะต้องดิ้นรนกันหนักหน่อยครับ ทว่าปัญหาของพวกเขาคือแนวรับครับที่เอาจริงๆแล้วก็น่าจะต้านทานความดุดันของคู่แข่งลำบากเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้ญี่ปุ่นชนะไปดีกว่าครับด้วยสกอร์1-0ครับให้อยู่ญี่ปุ่นที่เลทเสมอ คู่ที่ 3 ของเราในวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในศึกคัดบอลโลกปี 2026 กลุ่ม C นะครับเป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซียกับจีนครับเตะกันเวลา 20:45 ครับราคาแรกเปิดมาให้อินโดนีเซียต่อ 0.75 Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่ 4 ครั้งก็เป็นจีนครับชนะไป 3 แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งโดยครั้งล่าสุดครับจีนสามารถเอาชนะอินโดนีเซียไปได้2-1นั่นเองครับฟอร์ม 5 หลังสุดของอินโดนะครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดชนะบาเลนมาครับ1-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะบาเลนกับแพ้เวียดนามเนี่ยแหละครับส่วนจีนครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับนัดล่าสุดแพ้ออสเตรเลียครับ0-2 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะมีอยู่4ครั้งเลยครับก็คือนัดที่แพ้ซาอุแพ้ญี่ปุ่นแล้วก็ชนะบาเรนนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ลุ้นเข้ารอบสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2026 ของเจ้าบ้านอินโดนีเซียครับยังไม่หมดหวังทีเดียวครับเพราะญี่ปุ่นที่ลอยลำไปแล้วครับต้องเผชิญหน้ากันเองกับออสเตรเลียครับ ซึ่งมีคะแนนห่างกับพวกเขาเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นครับ หากแมตช์นี้สามารถปิดจ็อบเก็บชัยเหนือจีนได้ครับ จะทำให้พวกเขาลดช่องห่างได้พอสมควรครับ นอกจากนี้ศักยภาพของกุนซือและขุมกำลังที่ import มาจากลีกยุโรปหลายรายนะครับ ก็ช่วยยกระดับเกมรุกและมาตรฐานของทีมได้เป็นอย่างดี สวนทางกับจีนครับที่แม้โอกาสจะพอลุ้นได้โควต้าไปต่อรอบ 4 แต่จากทรงบอลหลายๆที่นัดที่ผ่านมาครับเขาค่อนข้างต่ำกว่าเกณฑ์ครับเมื่อเทียบกับทีมอื่นในกลุ่ม ฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ขอเชียร์ไทยไปต่อเต็มพิกัดครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้พละอินโดชนะด้วยสกอร์1-0ครับให้อยู่ต่ออินโดที่ 0.75 ครับ คู่ที่ 4 ของเราในวันนี้นะครับก็เป็นศึกคัพบอลโลกเหมือนกันครับเป็นการพบกันระหว่างอิรักกับเกาหลีใต้ครับเตะกันเวลา 01:15 ราคาแรกเปิดให้เกาหลีใต้ต่อ 0.25 ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นเกาหลีใต้ชนะไป 3 ครั้งและก็เสมอไป 2 ครั้งครับครั้งล่าสุดเกาหลีใต้สามารถเอาชนะอิรักได้ 3-2 ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของอิรักนะครับชนะแค่1ครับแพ้ 3 เสมอ 1 นัดล่าสุดแพ้ปาเลสไตน์ครับ1-2 และ 5 นัดหลังนี้ไม่มีนัดไหนที่สามารถทำเงินได้ด้วยครับส่วนเกาหลีใต้ครับชนะ 2 เสมอ 3 ครับหนักไปทางเสมอนัดล่าสุดเสมอกับจอร์แดนครับ1-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดเดียวเลยครับที่ชนะคูเวต 3-1 ครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้อิรักครับอยู่ในอันดับ 3 ของกลุ่มครับมี 12 คะแนนจาก 8 นัดครับซึ่งตามหลังจอร์แดนครับอันดับ 2 ที่มี 13 คะแนนเหมือนกันครับการชนะเกาหลีใต้นั้นนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับอิรักครับในการรักษาโอกาสเข้ารอบต่อไปครับทีมชาติอิรักก็เพิ่งตัดสินใจปลดกุนซือเคซุสกาซัตครับพ้นจากตำแหน่งครับก่อน 2 เกมที่ชี้ชะตาบอลโลกปี 2026 ครับโดยมีฮัสเซียนอัมมูดาครับอดีตโค้ชจอร์แดนครับเตรียมนั่งที่กุนซือคนใหม่ครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทีมครับแล้วก็แท็กติกส่วนเกาหลีใต้กันบ้างครับอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบอย่างมากครับโดยมี 16 คะแนนจาก 8 นัดครับและต้องการเพียง 1 แต้มครับกับการแข่งขันกับอิรักครับที่การันตีเข้ารอบสุดท้ายครับฟุตบอลโลกเป็นครั้งที่ 11 ติดต่อกันแล้วครับตามฟอร์มเป็นเกาหลีที่เหนือกว่าครับอย่างไรก็ตามแท็กติกเกาหลีใต้ที่ต้องการเพียงแค่แต้มเดียวครับอาจจะวางหมากเน้นเกมรับกลุ่มครับพักหลังเกาหลีใต้ก็ออกอาการสะดุดเช่นกันครับนัดนี้ไม่น่าจะชนะอิรักได้ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้เมื่อเสมอที่1-1ครับให้อยู่รองอิรักที่ 0.25 ครับ คู่ที่ 5 ของเราในวันนี้นะครับก็เป็นศึกคัดบอลโลกปี 2026 ครับแต่ว่าย้ายโซนมาในอเมริกาใต้กันบ้างครับเป็นการพบกันระหว่างปารากวัยกับอุรุกวัยครับเตะกันเวลา 6 โมงเช้าครับราคาแรกเปิดให้ปารากวัยต่อ 0.25 ครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับอุรุกวัยชนะไป 3 ครั้งและก็เสมอไป 2 ครั้งครับนัดล่าสุดอุรุกวัยสามารถเสมอกับปารากวัยไปได้0-0ครับฟอร์ม5หลังสุดของปารากวัยครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดเสมอกับโคลอมเบียได้ครับ 2-2 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น 5 นัดหลังสุดเลยครับสามารถทำเงินได้ทุกนัดส่วนอุรุกวัยครับชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 ครับนัดล่าสุดเสมอกับโบลิเวียครับ 0-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะโคลอมเบียกับเสมอบราซิลนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นปารากวัยครับพวกเขาคว้าชัยในบ้านได้มา 4 นัดติดต่อกันแล้วครับบ่งบอกว่าพวกเขาเล่นเกมเหย้าได้แข็งแกร่งมากๆครับขณะที่ฝั่งของทีมเยือนอย่างอุรุกวัยนะครับผลงานนอกบ้านมีสถิติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะไม่ชนะมา 4 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วจุดอ่อนก็อยู่ที่เกมรุกครับที่ฝืดจัดครับขาดความเฉียบคม และผมมองว่าปารากวัยแข็งแกร่งกว่ามากครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับผลงานในบ้านก็ดีมากๆครับเกมนี้น่าจะมีทีเด็ดเบียดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้ปารากวัยชนะด้วยสกอร์1-0ครับให้อยู่ต่อปารากวัยที่ 0.25 ครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเอกวาดอร์กับบราซิลครับเตะกันเวลา6โมงก็เป็นศึกคัดบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะครับราคาแรกเปิดให้บราซิลต่อ 0.25 ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นบราซิลครับชนะไป 3 ครั้งและเสมอไป 2 ครั้งครับครั้งล่าสุดบราซิลสามารถเอาชนะเอกวาดอร์ไปได้1-0ครับมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของเอกวาดอร์บ้างครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดเสมอกับชิลีไปครับ0-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็นนัดที่ชนะโคลอมเบียชนะโบลิเวียแล้วก็เสมอกับอุรุกวัยนั่นเองครับส่วนบราซิลครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดแพ้อาร์เจนตินาครับ1-4 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น 2 นัดที่ชนะครับโดยไปชนะโคลอมเบียกับเปรูนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เอกวาดอร์ครับโชว์นะครับบอลโลกหนนี้ได้ยอดเยี่ยมครับโดยการรั้งรองจ่าฝูงของตารางครับแถมผลงานในบ้านก็เป็นจุดขายด้วยครับเมื่อฟาดชัยถึง 4 จาก 5 นัดที่ผ่านมาครับและแพ้ครั้งเดียวตลอด 9 แมตช์หลังครับและต้องพยายามอย่างน้อย 1 แต้มเพื่อไม่ให้อันดับหล่นครับเนื่องจากสถานะของทีมก็ติด 1 อันดับ 6 ก็เบียดกันมากครับขณะที่บราซิลครับผลงานนอกบ้านแผ่วครับโดยการพลาดท่า 3 จาก 5 ทริปล่าสุดครับประกอบกับขุมกำลังก็ไม่เต็มร้อยครับมองดูแล้วผ่านเจ้าถิ่นที่กำลังมั่นใจยากครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มันเสมอที่1-1ดีกว่าครับให้อยู่รองเอกวาดอร์ที่ 0.25 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางคนนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกครับบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราสเปนพบกับฝรั่งเศสครับคู่นี้ครับสเปนน่าจะอยู่ในภาพที่เต็มร้อยมากกว่าครับเพราะว่าแข้งหลักๆของทางฝั่งฝรั่งเศสก็เพิ่งลงเตะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาหมาดๆครับอาจจะยังไม่ฟิตพร้อมเต็มที่เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้อยู่ต่อสเปนที่ 0.25 ครับคู่ที่2ครับออสเตรเลียกับญี่ปุ่นให้อยู่ญี่ปุ่นที่เลทเสมอคู่ที่3ครับอินโดนีเซียกับจีนให้อยู่ต่ออินโดนีเซียที่ 0.75 คู่ที่4ครับอิรักกับเกาหลีใต้ให้อยู่รองอิรักที่ 0.25 คู่ที่5ครับปารากวัยกับอุรุกวัยให้อยู่ต่อปารากวัยที่ 0.25 และคู่สุดท้ายครับเอกวาดอร์กับบราซิลให้อยู่รองเอกวาดอร์ที่ 0.25 ครับ และก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆกันให้อีกทีครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนหน่อยครับรบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ